มาแย่งแย่งกันไม่ได้
ดู เขามาแย่งอาหารจากในกระมังของพอสเลยอ่ะ เฮ้ย
มาทำไมมันตัวเล็กจังอ่ะ
อุ้ย ใช่นี่คือลูกกระต่ายน้อยนะพี่โฟกเห็นไหมน่ารักไหม ดูของเฟก็อุ้มสีดำเหมือนกัน เป็นยังไงพี่พอส
เอาก่อนนะ
กอดได้แน่นๆมันจะกระจีอ่ะ เจ้าแม่กระต่ายตัวเนี้ยเขาเพิ่งคลอดลูกเมื่อวานนี้ นี่น้องเขาเนี่ยยังตัวอ่อนๆเป็นสีแดงๆอยู่เลยนะ
มันหมูเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนน้องหมูอ่อนๆเลยเห็นไหมกำลังดุกดิกดุกดิกเลยครับเห็นปะ
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับ มาเที่ยว Pepular Farm Cafe นะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเขาบอกว่าที่นี่มีกระต่ายกับไก่เพียบเลยนะครับพี่โฟล์ค
แล้วก็มีหมูด้วย
ไหนหมู ไม่มี เขาบอกว่าที่เนี่ยกระต่ายตัวใหญ่มากๆเลยนะพี่โฟล์คเชื่อเป้า
เชื่อ
ปะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างในกันเล
เจ๊
ย เด็กๆ ตอนนี้พวกเรากำลังจะเข้าห้องน้องกระต่ายกันนะครับ
ห้องหมาน้องหมายังไม่ได้ฉีดยาลูกหนูเข้าได้ห้องกระต่ายอย่างเดียว
อุ้ย ข้างในมีห้องน้องหมาด้วย แต่น้องหมายังไม่พร้อมให้บริการนะ
น้องหมายังไม่พร้อมลูก
น้องหมากำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่นะพี่พอสนะ มาเด็กๆ เรามาถอดรองเท้าก่อนนะคะ ก่อนเข้าห้องนะครับใส่รองเท้ากระต่ายน้อยนะครับ
มา
พี่พอสนี่ไงรองเท้ากระต่ายน้อย
แต่ก็ได้ครับโอเค
ป้าพี่พอสพี่เฟียสไปข้างในกันได้เลยนะ เอาอาหารให้น้องด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ป้าเปิดให้ลูก
มาแล้วนะคะ พวกเราเข้ามาข้างในกันแล้ว พี่พอสครับทนุถนอมน้องหน่อยนะ เดี๋ยวตัวนี้มันแย่งเก้าอี้อ่ะ
เอาไปอะ
มันแย่งเก้าอี้พี่โฟกอ่ะเดี๋ยวให้เขาออกมาก่อนนะพี่โฟกนั่งตรงนี้นะ มานั่งเลย
โอ้
<laughs> พี่โฟกเป็นไรอ่ะ
มันเหม็นนะ
<laughs> ไม่เหม็นหรอกน้องน่ารักดีออกเนาะ ตอนนี้นี่ไงเจ้าตัวขาวนี่น่ารักมากเลยครับ นี่เขามารออาหารแล้วว่าไม่เห็นมีใครมาป้อนเลยอะตรงนี้ เร็ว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 
ป้อนเลยชอบตัวไหนป้อนเลยลูก
ไหนพี่พอชอบตัวไหนอะตัวไหนน่ารัก
นานเห็นไหมกินไหมลูก
ไม่ใช่ตัว สีขาวกับตัวนี้เพื่อนกัน
อ๋อเขาเป็นเพื่อนกันเหรอ น่ารักจังเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> เขาแย่งอาหารจากมือพอสเลยเหรอครับ <laughs> น้องขาวนี่น้องสโนว์ใช่ไหมเนี่ยดูดิขนปุกปุยมากเลย ตาเอ๋ โอ้น้องกินเก่งมากเลยอะ
มันหนา
นะขนน่ารักมากเลยขนจุ้มูจุ้มูมาก
เขาจะมาจะบ้าเปล่า
ได้จับได้น่ารักไหม ดู
มาแย่งกันไม่ได้
เขามาแย่งอาหารจากในกระมังของพอสเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> น่ารักไหมล่ะ
เอา
ดูตัวของเฟียสดิเห็นไหมเขากินแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะ
ทำไมเอาเอ็นเนี่ยอะไรอ่ะ
อันนั้นน่าจะเป็นห้องน้ำเขาหรือเปล่าตรงฝั่งนั้นน่ะเขาจะไปฉี่ไปอื้ออยู่ตรงนั้น เหมือนหอหอมเลยไหมครับ นี่สวัสดีครับ นี่น่ารักมากเลยอ่ะ ตัวไหนตัวนี้ขอ ตัวนี้อยากกินน่ะยำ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 โอ้ยทำหกอีกแล้ว
โอ้ย
ตัวนี้เขาอุ้มได้หรือเปล่านะ เห็นไหมขออุ้มดิ อุ้ยมันกระโดดเร็วมากเลยอุ้มไม่ทันเลยอ่ะ
มันอุ้มไม่ได้
นี่ไงสวัสดีครับ พี่โฟ ให้มันอย่างนี้เลยใช่ไหม มันหิวมากมันไม่ทันใช่ปะล่ะ
อะไร
นี่ไง
มันมาเจ้าตัวเยอะ
เต็มเลย
ตัวลื่นมากเลยตัวนุ่มมาก
ไว้ก่อน
โอ้ขนนุ่มมากเลยอ่ะ สวัสดีครับ โอ้ยตัวนี้มันลุมพอใหญ่เลยนะตัวเนี้ยสงสัยมันชอบพอสมากแน่เลย โอ้โหพี่เฟียสตัวนี้เขากินเรียบร้อยมากเลยนะครับ <laughs> เขากินทีละคำเลยใช่ไหมพี่เฟียสไม่ซนใช่ไหมคะ ว้าว น่ารักไหม
ว่าทำไมมันตัวเล็กจังอ่ะ
อุ้ย ใช่นี่คือลูกกระต่ายน้อยนะพี่โฟกเห็นไหมน่ารักไหม <laughs> จักรจีอะพอส
อ่ะกอดเออกอดนี่เออลูกหัว
เออกอดไว้กอดไว้กอดไว้น่ารักไหมครับ <laughs> โอ้เอากลับบ้านไปคนละตัวเลยไหมครับ
เอากอดเลยกอด หันหน้าหาคุณแม่ยิ้มลูกหันหน้า
เอ้ยโอเคโอเคโอเค ระวังมันจะดิ้นมันจะตกมันจะตก
กอดแล้วลูกกอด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 
กอดไว้กอดไว้กอดไว้ตก
เออกอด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 
จักรจีจักรจีจักรจีโอ้ยคนนี้นิ่งคนนี้นิ่ง
แล้วก็นิ่งเนี่ยเอาอุ้มอุ้มนิ่งนิ่งนั่นแหละลูบหัวลูกท่านอะไรก็ลูบหัวน้องใช่
โอ้ นี่
อะไรตัวนี้ตัว
เป็นยังไงพี่พอด
เอากอดนะเออ
กอดไว้แน่นๆมันจักรจีอ่ะ โอ้ของเฟียนนิ่งมากเลยกับของเฮียโฟกอ่ะ
ใช่มันจะมีสองตัวเชื่อ นี่แหละสองตัวนี้แหละ
อ๋อ
อยากทำครับ
ทำเบาๆเบาๆนะครับ
อยากได้ตัวสีดำอ่ะ
อุ้ยตัวสีดำน่ารักจังเลยอ่ะเนาะนี่ตัวนี้ตัวสีดำน่ารักมากเลยอ่ะเหมือนแบทแมนเลยนะดู
หันหน้า
<laughs> เหมือนค้างคาวน้อยเลย
หันหน้าหันหน้าโอเค
ดูของเฟียก็อุ้มสีดำเหมือนกัน
แม่เธอ
โอ้น่ารักมากอ้าย
เห็นไหมลูก
วิ่งตลอด
เจ้ากลับบ้านเลยเหรอ
เอากลับบ้านเลยคนละตัวละตัว
เอาไหม
เอาไหม
ไว้เอาตัว
เอา ไปใส่กรงไว้ลูกเอาไปใส่กรงไว้
เจ้าแม่กระต่ายตัวเนี้ยเขาเพิ่งคลอดลูกเมื่อวานนี้
พ่อจะ
นี่น้องเขาเนี่ยยังตัวอ่อนๆเป็นสีแดงๆอยู่เลยนะ
เข้าไปไหมลูก
นี่คุณป้าจะแหวกให้ดูนะครับตอนนี้เด็กๆยังจับไม่ได้นะ
ยังจับไม่ได้นะลูก
นี่มันเป็นตัวอ่อนๆสีแดงๆอะเห็นไหม
โอ้ยมันเข้ามาบ้านแก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสี่ตัว
นั่นไงนั่นไง อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
มันหมูเลยอ่ะ
อุ้ยเหมือนน้องหมูอ่อนๆเลยเห็นไหม
เห็นไหมลูก
กำลังดุกดิกดุกดิกเลยครับเห็นเปล่า
เห็นไหมลูกน้องเพิ่งคลอดเมื่อวาน
นี่ มีกี่ตัวนะคะเนี่ย
สี่ตัวครับ
สี่ตัวนะครับนี่คุณแม่อยากออกมาเที่ยวแล้วมาเด็กๆหลังจากที่เราไปเล่นกับน้องกระต่ายเสร็จแล้วเรามาทำงานศิลปะกันต่อนะครับนี่มีที่ให้เราระบายสีด้วยนะคะเพื่อนๆดู เจ๋งมากเลยอะ พี่เฟียนะครับมาระบายสีปูนปลาสเตอร์กันแล้วนะครับดูเละเทะขนาดไหน
ได้อะไรคะ
เละมากแต่สวยนะพี่เฟียสสวยเปล่า ไหนดูของพอสดิโอ้โหเป็นตัวมังกรสีแดงเหรอครับ
พี่โฟเป็นไอติม
อ๋อพี่โฟกระบายสีลูกไอติมนะครับดูมันจะน่ากินขนาดไหนนะ
ขโมยไหม
โอ้โห ของพี่พอสเสร็จแล้วไหนดูผลงานหน่อย โอ้โหมันเหมือนจากมังกรมันกลายเป็นกอซิลล่าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เท่จังเลยอ่ะของเฟียสใกล้เสร็จยังอ่ะ
ยัง
นี่ตัวอะไรของเฟียสอ่ะ
ก็เชียร์
ตัวเหมือนชิปมังเปล่าครับ
ใช่
เอาพี่พอสทำอะไรอ่ะ อุ้ยซดน้ำไอติมเลยเหรอ โอ้ยเทหมดถ้วยเลย อร่อยไหมอ๋อยังไม่หมดยังไม่หมด